Hi สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LIGHTYEARVLOG กับบัสนะครับ วันนี้เนี่ยบัสพาทุกคนมาเดินตลาดน้ำซึ่งบัสก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะ แล้วก็คิดว่านานๆทีเปลี่ยนบรรยากาศก็ดีเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูเลยสำหรับใครที่แบบอยากตามมาอย่างนี้ก็จะได้มีแนวทางนะครับผม
แล้วก็อีกเช่น
แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บัสด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก็อันดับแรกในส่วนของที่จอดรถนะครับเขามีที่จอดรถให้บริการอยู่ตรงนู้นนู่นคันละ20 บาทเห็นปะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าได้เลยเนาะที่จอดรถเนาะ นี่ถึงแล้วตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ นี่มาถึงก็จะเจอแบบนี้ เดินเข้าไปกัน บรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่น นี่ฮะอันนี้คือขนมเนาะ มีขนมชั้นแล้วก็มีกะทิอยู่ข้างบน แล้วก็มีผักสดเนี่ยขายกันบนเรือแบบนี้ฮะ ดูสิบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พวกหินเครื่องประดับเนาะ นี่อันนี้บัสชอบซื้อใบเตยหอม15 บาทมีกล้วยขายด้วย
30ค่ะราดน้ำไหม
กล้วยปิ้งฮะกล้วยปิ้ง มีปิ้งนิ่มปิ้งแข็ง ดูเขาทุบแล้วเขาทุบแล้ว โอ้ยน่ากินมากดูสิมีหอยเชลล์ด้วย3 อย่าง 100ผักโขมอบชีสมันบดอบชีสโอ้น่ากินน่ากิน นี่มีขนมปังกระเทียม มีแซลมอนกรอบโอ้เดี๋ยวต้องมาแวะนะเนี่ย นี่อันนี้ไม่ใช่มะยงชิดนะเขาเรียกมะปรางหวานนะครับ นี่มะยงชิดเห็นปะเอาจริงๆมาก็แยกไม่ออกนะ อันนี้ก็อร่อยนะทุกคนเขากำลังทอดถั่วเห็นไหม อันนี้ฮะสะพานนำโชค กำลังพาขึ้นสะพานเห็นไหมก็เขียนสะพานนำโชคเนาะ อันนี้ วิว จริงๆเขามีบริการเรือด้วยนะครับก็จะล่องไปตามนี้ตรงนี้แหละเนาะแล้วก็พาแวะไปไหว้พระพาแวะจุดเช็คอินต่างๆเนาะใครมีเวลาก็มาได้นะครับเรือใช้เวลาล่องประมาณ1 ชั่วโมงกับ20 นาทีนะครับ เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยนี่คือบรรยากาศโดยรวมครับ กำลังเดินอยู่ในตลาดนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนตัวบัสคิดว่ามันมีปัญหากับการหยุดซื้อของนะเพราะเมื่อไหร่ที่หยุดซื้อของปุ๊บแถวก็จะติดแล้วคนก็จะเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ครับคนก็เลยเยอะเนาะ แต่ของนะมีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยอย่างโซนที่บัสเดินอยู่เนี่ยโซนของกินนะเห็นปะข้างหลัง โซนของกินอาหารทะเลเขาก็มีนะ ปลาหมึกเนี่ยเห็นไหมฮะ ปลาหมึกนะ ค่ะย่างใหม่ๆร้อนๆกุ้งก็มีอ่ะทุกคนดูกุ้งสิ กุ้งเห็นไหม โอ้มีแต่ของน่าซื้อนะครับ แต่ก็มาเดินก็ใส่หน้ากากกันด้วยนะปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ค่ะเดินดูกัน อุ้ยน้ำพริกกุ้งน่ากิน ขนมจีนก็น่ากิน ขนมจีนเนี่ยไปตลาดไหนก็มีเนาะ บัดเดาว่ามันคือตะโก้นะไม่แน่ใจ นี่ลูกชุบครับลูกชุบดูนี่ สีสันสวยงามมากเลยแล้วก็มาเป็นกล่องเป็นแบบนี้ สวัสดีครับมีตำอะไรแนะนำบ้างฮะ
ตำปูม้าตำกุ้งสดตำป่าข้าวโพดไข่เค็ม
โอเคงั้นตำไทยไข่เค็มครับเผ็ดน้อยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาตำหมูยอด้วยใส่ปลาร้านิดนึงเผ็ดน้อยเหมือนกันฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกคนมาถึง
หมูยอหนึ่งตำไทยหนึ่ง
ตลาดน้ำแบบนี้ก็ต้องมาอย่างนี้แหละฮะ
สดด้วย
ส้มตำแซ่บๆเนาะ
หมูยอปลาร้านิดเดียวแล้วก็ตำไทย
วันนี้ขายดีไหมครับพี่
ดีค่ะวันนี้ดีค่ะคนเยอะค่ะ
ปกติคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์เหรอฮะ
ใช่ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าวันอาทิตย์แม่ก็เยอะหน่อยค่ะ
ปกติตำอะไรที่แบบทุกคนมาแล้วต้องสั่งฮะ
ปลาร้า
พี่เขาบอกว่าตำที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งคือตำปูปลาร้านะครับ
จ้า
แต่เราไม่ค่อยถนัดปลาร้าเท่าไหร่นะ แต่ดูทรงแล้วแซ่บแน่นอน เขามีข้าวเหนียวแล้วก็ขนมจีนด้วยนะครับ นี่มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะสั่งมาด้วยครับพริกเต็มเลยแล้วก็อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ อันนี้อะไรนะ
พริกหยวกยัดไส้
พริกหยวกยัดไส้ ยัดไส้อะไรข้างในเป็นอะไร
ไก่กับปลาเค็ม
ไก่กับปลาเค็มนี่ได้แล้วครับอันนี้ตำไทยฮะเผ็ดน้อยดูดิกุ้งแห้งตัวใหญ่มากอ่ะแล้วก็อันนี้ตำหมูยอ นี่ให้ดูหมูยอเต็มเลยเห็นปะตำหมูยอใส่ปลาร้านิดนึงเราไม่ค่อยถนัดปลาร้าเนาะใส่นิดนึงก็โอเคแซ่บ แห้งตัวใหญ่มาก มะเขือเทศ อร่อย ตัวใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มากอ่ะ ไปได้อร่อยฮะ ได้ ไปกินกัน เอาน้ำแดงมะนาวแก้วหนึ่งครับ เมื่อกี้กินส้มตำเผ็ด อยากจะหาน้ำกิน แอบเห็นไอติมตรงโน้นเดี๋ยวเราสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวเดินวนกลับมาเอาไปเอาไอติมก่อน
อันนี้เป็นกะทิรวมมิตรค่ะขายได้นะคะ อันนี้กะทิรวมมิตรหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่เขามีกะทิรวมมิตรด้วย
ช่วยค่ะ เอาไหมเอาไหม
น่ากินมากเลย
เอาหนึ่งลูกนะแถม
เอาหนึ่งลูกใส่ไปเลยฮะขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
โอ้น่าทานมาก น่ากินมาก
30 บาทค่ะ
ได้แล้วไอติมไปฮะกลับไปเอาน้ำต่อ อุ้ยน่ากินมากทุกคนใส่ผสมกับโซดาด้วยอ่ะ แซ่บ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านพับพายครับขนมเปี๊ยะฮ่องกงจะบอกว่าเขามีให้ชิมด้วยเนี่ยอร่อยมาก ดูนะเขามีไส้เผือกไข่เค็มมันม่วงลูกเกดมีถั่วเหลืองฝอยทองเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ไส้ชิมไปละ6ไส้
เกาลัดไม่มีค่ะเกาลัดมี
อะไรไม่มี
เฉพาะหน้าร้านแล้วค่ะตัวไส้ถั่วเหลืองไข่เค็มค่ะ
อันนี้2แล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้
แล้วก็เป็นเผือกไข่เค็มค่ะพี่
เผือกไข่เค็มอีกโอเค2แล้วก็
แล้วก็มีงาดำไข่เค็มค่ะพี่
อยากได้เกาลัดอ่ะ
เกาลัดมีค่ะพี่
โอเคเกาลัดอีก 2 กล่องนี้กี่ลูกเป็น6ลูกโอเค
เกาลัดสองเป็นหก สามลูก 3 ลูก 50 7 ลูก 100ค่ะพี่จ้าอีกหนึ่งลูกค่ะ
7 ลูก 100 อีกลูกหนึ่ง อันเนี้ย
มีมันม่วงลูกเกดไข่เค็มค่ะพี่
ได้เอามันม่วง
มันม่วงนะ
พอทอดออกมาร้อนๆเลยนะมันเป็นมิติใหม่ของขนมเปี๊ยะมากๆเลย อร่อยอร่อยทุกไส้เลยเมื่อกี้ชิมแล้วนะครับ นี่ทุกคนดูขนมเบื้อง น่ากินมาก ขายยังไงฮะ
35 3 แผ่น 100ค่ะ
35 3แผ่น100โหแผ่นใหญ่มากอะทุกคน ไส้กุ้ง สาเหตุที่เขาเรียกตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับก็เนื่องจากว่าตลาดเนี้ยแบ่งเป็นตลาดบกแล้วก็ตลาดน้ำนะครับอยู่ติดกับคลองที่ชื่อว่าคลองลัดมะยมนะครับเนื่องจากว่าสองฝั่งเนี่ยเขาจะปลูกต้นมะยมกันเยอะมากแล้วคลองเนี่ยก็คือจะมีสะพานลัดเข้าหากันเขาก็เลยเป็นชื่อว่าลัดมะยมนะครับเขาก็เลยเรียกตลาดน้ำตรงนี้ว่าตลาด น้ำคลองลัดมะยม ก็แบบที่เห็นครับเมื่อกี้คือถ่ายบรรยากาศในส่วนของตลาดของกินให้ดูแล้วมีหลายโซนมากๆเลยตั้งแต่เข้ามานะครับก็จะมีของกินมีสินค้า handmade นะครับและอย่างตรงนี้ก็คือแบบพวกของเก่าของญี่ปุ่นของเก่าก็มีนะครับเนี่ยมีสินค้า handmade ด้วยนะ เดี๋ยวจะ พาเดินให้ดูนะครับคือขนาดว่าของกินนะก็ไม่ได้มีแค่โซนเดียวนะมีหลายโซนมากนะครับของกินที่เป็นแบบว่าอาหารท้องถิ่นแล้วก็อาหารอินเตอร์ก็มีแบบพวกหอยแมงภู่อบชีสหอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างหลังเห็นปะ เนี่ยคือโซนที่เขาเอาไว้นั่งกินก็สามารถเลือกซื้ออาหารนะครับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งกินได้เลย โซน 4 ลัดมะยม Floating Market Cafe ครับดูมีคาเฟ่ด้วย นี่อันนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับเขามีห้องน้ำบริการด้วยนะโซนข้างในอาหารนะครับเห็นไหมมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงสะอาดใจได้เลยนะครับ อันนี้ชุดผู้หญิงนะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเห็นไหม เยอะเชียว นี่โซนตรงกลางนะครับเสื้อผ้าหมาแมวเห็นไหม pet shop อันนี้ห่อหมกอะไรฮะ ปลากายเหรอขายยังไงฮะ โอเคเอาเนี้ย3 ชิ้นฮะ ดูสิมีทอดมันด้วยทุกคน อันนี้อะไรฮะ อ๋อเหรอโอ้นี่ไงเขาปิ้งอยู่อย่างนี้เขาปิ้งอยู่อย่างนี้ น่ากินไหม นี่ครับที่บอกก็คือเขามีบริการ ให้นักท่องเที่ยวเนอะนั่งเรือเนี่ยอย่างตรงนี้คือ400 บาทมันก็จะมีล่องเรือชมสถานที่แล้วก็พาแวะเที่ยววัดด้วยนะครับพาแวะไหว้พระ1 ชั่วโมง 30 นาที เมื่อกี้สั่งบวยน้ำผึ้งมะนาวไปนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ครับ
ก่อนนะคะ
หลอดครับขอบคุณครับนี่ครับทุกคนแก้วละ50เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับเอาตลาดน้ำเนี่ยวันธรรมดาเปิดไหมฮะ
ไม่เปิดค่ะที่นี่เปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
อ๋อแล้วเปิดกี่โมงฮะ
ลูกค้าเริ่มเข้าประมาณ8 โมงอะค่ะแต่ว่าร้านค้าเนี่ยเริ่มมาตั้งประมาณ7 โมง7 โมงครึ่งก็เริ่มแล้วค่ะลูกค้า
แล้วตลาดวายกี่โมงครับ
ประมาณ3 โมงอะค่ะเขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมยังไงก็เชิญชวนให้ทุกคนมากันนะครับ
ลุงอ่ะตัวดีแช่งเอาแน่เลย โอ้ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ ด่ากูเยอะนะ ด่ายังพอทนกับลูกกูใช่ไหมลุง เมาเขาก็ตีเอา
โอ้ยน้ำตาลสดทุกคน น้ำตาลสดขายยังไงครับ
ใหญ่35เล็ก20
โอเคเอาแก้วใหญ่แก้วหนึ่งครับ
จ้า
เห็นไหมทุกคนข้างหลังเป็นไงชาวต่างชาติครับจะบอกว่าชาวต่างชาติเขามาเที่ยวตลาดน้ำนี้เยอะมากตลอดทางเลยนะครับ นี่น้ำตาลสดน่ากิน
ด้วยนะคะ
นี่ทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านเสื้อครับตัวเท่าไหร่นะคุณพี่
360กับ380ค่ะ
ทุกไซส์ปะ
ราคาตามรุ่นค่ะ มี 3D 4D
3D 4D
ค่ะ เรืองแสงทุกตัว
โอ้ยมีเรืองแสงด้วยเหรอ
เรืองแสงแบบนี้จ้า
โอ้ยเลิศโอ้ยนี่สวยมากเลย
สกรีนหน้าหลังทุกตัวนะคะ
โอ้ สกินหน้าหลังทุกตัวดีจังเลย
ค่ะเน้นส่งยุโรปค่ะ ไซส์ยุโรป
ไซส์ยุโรป ไอ้ละลายซับมากทุกคนเสื้อเขาลายสวยมากเนี่ยแล้วเขาก็มีแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะอะอย่างตัวเนี้ยเห็นปะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นโลหะที่จมูกอะไรอย่างเงี้ยสวยมากลายสวยมากอ่ะ แล้วผ้าก็ดีด้วยนะทุกคนเดินเข้ามาอันนี้คือโครงการหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่โซนโครงการหนึ่งนะเดินเข้ามาเห็นชัดเจนมากเลยอ่ะเพราะว่าเด่นมาก สังขยาฟักทองญี่ปุ่น The Pie Coffee and Bakery นี่เนี่ยบัสชอบดอกนี้นะ พยับหมอกพยับหมอกสวยไหม นกแก้ว ดูสิ อันนี้คือภายในคาเฟ่นะครับเขาก็มีการเพาะเลี้ยงแคคตัสเห็นป่ะแล้วก็มีจำหน่ายเนี่ยต้นละ 25 บาท 4 แถม 1 แล้วก็คือมันมีหลายราคามากอะมันมีต้นละ 60 บาทก็มี แล้วก็จะให้ดูอันนี้ฮะ เนี่ยพวกกระทงกระถางเขาก็มีนะ อันนี้สวยมากเลย นี่ดูนี่ฮะ สวยไหมสีสวยมากเลยอะ เนี่ยก็มีตั้งแต่ต้นละ 100นะครับไปต้นนี้ต้นนี้ต้นสวยมาก ต้นละ1,500เห็นไหมฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือในตระกูลแคคตัสเนอะแต่อย่าถามสายพันธุ์นะบัสก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็พ่อบัสก็ชอบมาก พ่อน่าจะ happy นะครับ เห็นไหมฮะ เรียกว่าซื้อกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็เข้ามาเดินถ่ายรูปเล่นได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าชอบต้นไหนก็หยิบไปแล้วก็ไป check out ได้เลยนะครับ หยิบไปแล้วไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ได้เลย สวยมากอ่ะ ไปเราไปเดินเล่นต่อดีกว่าฮะ อันนี้คือในบริเวณ Pine Forest Cafe นะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้บัสด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าบัสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผม Have a nice weekend นะครับ บ๊ายบาย